พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter sixteen.
วันนี้เรามาทำเมนูเพื่อสุขภาพแต่อร่อยไม่แพ้จานไหนๆเลยนะครับกับเมนูเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วกลิ่นหอมอ่อนๆของซีอิ๊วกับความนุ่มของเต้าหู้ทั้งอร่อยทั้งดีต่อสุขภาพไปชมกันเลยครับเมนูที่เกี่ยวกับถั่วนะครับเราก็จะต้องนำมาแช่น้ำก่อนเป็นปกตินะครับวันนี้เลือกใช้เป็นถั่วเหลืองซีกของไร่ทิพย์นะครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องพวกธัญพืชต่างๆนะครับหรือว่าถั่วแล้วก็เครื่องปรุงผ่านกระบวนการคัดแยกบรรจุแล้วก็ผลิตที่สะอาดสะอ้านปลอดภัยมีมาตรฐานนะครับทุกๆซองของเขาจะมีวันผลิตวันหมดอายุคอยบอกอยู่ตรงนี้เราสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะได้ของที่ใหม่สดตลอดเวลาอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะครับนึกถึงธัญพืชเมื่อไหร่นึกถึงไร่ทิพย์เราก็จะมาทำการแช่ถั่วก่อนนะครับตรงนี้เราใส่น้ำไว้เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าจะเป็นการไฮเดรตถั่วหรือว่าให้ถั่วนั้นดูดซับความชื้นกลับไปนะครับเดี๋ยวถั่วเราก็จะพองขยายขึ้นนะครับตรงนี้เราแช่ไว้อย่างน้อยๆประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงสามารถแช่ข้ามคืนได้ครับและนี่ก็เป็นถั่วเหลืองที่เราแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าถั่วของเรานั้นบวมนะครับอิ่มน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยกันนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำให้ดีโอเคอันนี้เป็นถั่วเหลืองนะครับเราล้างน้ำสะเด็ดน้ำนะครับแล้วเราก็จะมาใส่เครื่องปั่นครับใช้เป็นเครื่องปั่นน้ำเครื่องปั่นผลไม้ก็ได้นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปวิธีคำนวณง่ายๆนะครับสำหรับสูตรนี้ก็คือใช้ถั่วเหลืองเท่าไหร่นะครับน้ำเป็นสองเท่าอันนี้เราใช้ถั่วเหลืองสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับน้ำก็เป็นห้าร้อยมิลลิลิตรเราจะปั่นให้ละเอียดนะครับ ต่อมานะครับเราจะมากรองนะครับแล้วก็คั้นเอาแต่ตัวนมถั่วเหลืองนะครับตรงนี้ผมใช้เป็นถุงกรองกรีกโยเกิร์ตถุงกรองเต้าหู้นะครับถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นผ้าขาวบางได้นะครับต่อมาเราจะมาคั้นนะครับเอาแต่ตัวนมถั่วเหลืองนะครับ ต่อไปเรานำตัวนมถั่วเหลืองเรามาต้มนะครับช่วงแรกใช้ไฟแรงไปก่อนนะครับพอเริ่มร้อนแล้วเราก็ค่อยลดเป็นไฟกลางๆแล้วก็พยายามคนตลอดเวลานะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะเสี่ยงไหม้ติดก้นหม้อได้ตอนนี้ตัวนมถั่วเหลืองของเรานะครับก็ใกล้จะเดือดแล้วปกตินะครับเราจะต้องใส่สารลงไปนะครับในตัวน้ำนมถั่วเหลืองของเราเพื่อให้ตกตะกอนออกมาเป็นเนื้อเต้าหู้นะครับสารที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเจี๊ยกอนะครับหรือว่าเป็นดีเกลือฝรั่งวันนี้เราสามารถทดแทนได้ด้วยน้ำส้มสายชูธรรมดาแต่ว่าเนื้อสัมผัสที่ได้เนี่ยอาจจะไม่เนียนเท่าสารที่ใช้ทำเต้าหู้ในทั่วๆไปนะครับแต่ว่าออกมานุ่มอร่อยเหมือนกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการเทน้ำส้มสายชูลงไปแล้วเดี๋ยวตัวนมถั่วเหลืองของเรานะครับก็จะค่อยๆตกตะกอนแยกออกมาเป็นตัวเนื้อเต้าหู้แล้วก็เวนะครับ วิธีดูนะครับก็คือเราจะไม่เห็นเป็นน้ำนมถั่วเหลืองอีกแล้วนะครับจะเป็นน้ำใสๆแทนถ้ามีน้ำสีขาวๆครีมๆเป็นน้ำนมถั่วเหลืองอยู่แสดงว่ายังไม่พอนะครับเราสามารถเติมน้ำส้มสายชูเพิ่มลงไปได้ทีละนิดนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการกรองนะครับแล้วก็แยกเอาเนื้อเต้าหู้มาวันนี้ผมมีเป็นพิมพ์สำหรับทำเต้าหู้มาใช้นะครับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นผ้าขาวบางแล้วก็กรองห้อยเอาไว้ได้แล้วผมก็จะเทนะครับตัวเนื้อเต้าหู้ของเราเนี่ยใส่ลงไปในพิมพ์ของเราผ่านผ้าขาวบาง จากนั้นเราก็จะพับนะครับตัวผ้าขาวบางเราลงมา ก็ใช้เป็นที่กดนะครับกดลงไปเดี๋ยวเราจะคั้นเอาน้ำเวที่หลงเหลืออยู่นะครับออกมาให้หมดเดี๋ยวอย่างวันนี้ผมจะใช้เป็นครกอันเล็กๆนะครับวางทับลงไปเพื่อให้เวนั้นถูกคั้นออกมาเดี๋ยวเราพักเอาไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีในระหว่างนี้เราไปทำตัวซอสกันครับ จากนั้นผมจะใช้ตัวน้ำซอสที่เราทำไว้นะครับเทไปแล้วก็นำไปนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝามาก็จะใช้ตัวผักที่เราหั่นเราจะใส่ลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมๆนะครับ จากนั้นเราจะปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณหนึ่งนาทีครับครบเวลาแล้วนะครับเปิดออกมาในระหว่างนี้ผมก็จะอุ่นน้ำมันพืชเอาไว้นะครับประมาณสักหนึ่งช้อนนะครับร้อนๆแล้วเราจะตักราดลงไปบนผักด้านบนนะครับ และนี่ก็คือเมนูเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วนะครับเมนูที่ง่ายๆแต่อร่อยลงตัว
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ